เรื่องจริงมาเล่าให้ฟังแถมข้อคิด มีน้องคนหนึ่ง บอกว่าดูรายการอาจารย์ฟูจิมาก แล้วก็ติดตามอาจารย์ฟูจิมา หนูอยากเป็นพิธีกรอย่างอาจารย์ฟูจิมากเลย และหนูก็เป็นลูกครึ่ง ระหว่างไทยญี่ปุ่น หนูก็เลยอยากเป็นพิธีกรมาก ฟูจิบอกได้เลย อยากจะให้โอกาสเธอ งั้นเดี๋ยวฟูจิจะเขียนสคริปต์ไปพอดีอีกไม่นานจะมีบรรยาย มาฝึกกันไหม น้องบอกได้ครับ ก็ให้สคริปต์ไป แล้วก็บอกว่าลองไปท่องมานะ น้องบอกครั้งแรกจำไม่ได้ ต้องขอดูสคริปต์ก่อนแล้วค่อยพูดได้ไหม ได้เลยได้เลย แต่จริงๆแล้ว เวลาจะพูดบนเวทีไม่ต้องดูสคริปต์เนี่ยจะเป็นไปได้จะดีมากๆเลยนะ ไม่เป็นไร ครั้งแรกก็แล้วกัน สักพักหนึ่งครับ น้องก็บอกว่ามีค่าตัวไหมครับ ฮะ คืออย่างนี้น้อง น้องอยากเก่งใช่ไหม น้องอยากเก่งจริงๆแล้ว น้องยังไม่เก่งเลยจะเอาค่าตัวแล้วเหรอ น้องไม่ผิดนะครับ เพราะน้องบอกว่าไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่มา แล้วคุณพ่อบอกว่าจะโดนฟูจิหลอกใช้งาน เขาถูกคุณพ่อคุณแม่พูดอย่างนี้ ผมอยากจะบอกให้ว่า ลูกศิษย์ผมว่ามีกี่พันคน ถ้าบวกกับโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะ น่าจะหลายแสนแล้วนะทำงานเปิดโรงเรียนมาสิบปีแล้วอะถ้าผมเอ่ยปากให้ volunteer มาเนี่ย มากันเพราะเขาต้องการจะเรียนทบทวนในคอร์สปั้นเศรษฐีของผม แย่งกันมาด้วยซ้ำไป พอบอกทีไรเนี่ยจะกลับมา ขอมาเรียนฟรี ขอมาเรียนต่อ และยอมที่จะมาช่วยงานผม แต่น้องคนนี้ไม่เคยมาเรียนในคอร์สผม แต่เขาอยากจะเป็นพิธีกร ผมก็เลยอยากจะช่วยเขาอยากจะปั้นเขา แต่เขาจะเก็บเงินผมอะแล้วก็คิดอีกอย่างว่าคิดว่าผมเนี่ยจะหลอกใช้เขาอีกอะ mindset จะเป็นยังไงอะผมจะบอกให้ว่าเรื่องราวนี้เวลาผมหรือทุกคนเวลาเราจะเติบโตอะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องเริ่มต้นจากฟรีก่อน เวลาเราจะทำงานเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ย เราทำงานฟรีหนึ่งเดือนก่อน พอถึงท้ายเดือนหัวหน้าถึงจะจ่ายเงินถูกไหมฮะ หรือเวลาผมจะไปฝึกบรรยายให้ตัวเองเป็นก่อนที่จะขึ้นเวที ผมไม่มีใครเก่งพูดบนเวทีได้เก่งก่อนหรอกครับ เราเริ่มจากการเป็นเด็กอนุบาล เป็นเด็กประถม มัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วเราเริ่มฝึกเริ่มฝึก เริ่มไปฝึกให้กับบรรยายให้กับคนคนนี้ฟรี บรรยายฟรีจนตัวเองเก่ง แล้วถึงจะเก็บเงินครับ ยังไม่เก่งเลยจะเก็บเงินแล้วอ่ะ เหมือนอะไรครับ เวลาเราจะชอบใครเราจะต้องจีบเขาก่อน เรายังไม่จีบเขาเลยอยู่ๆขอคบเลยมันผิดปกติไง จีบให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนดี เป็นคนที่มีค่า แล้วเขาถึงจะคบกับเรา เขาถึงจะจ้างเรา น้องก็ต้องทำตัวให้ตัวเองมีค่าก่อน เขาถึงจะจ้างเรา น้องโชคดีที่ได้เจอฟูจิแล้วอยู่บนเวทีทันทีเลย มาพูดฟรีเนี่ยใครก็ไม่เอา เพราะไม่รู้จักคุณ แต่ผมให้โอกาส พอให้โอกาสหาว่าเราหลอกใช้เขาอีกเนี่ย โอ้โห นี่ไงครับเขาเป็นคนเก่งนะเรียนเก่ง พูดเก่งพูดภาษาเก่งแต่ขาดอะไรไหมขาด mindset ไง mindset ที่เป็นผู้ให้ก่อน การที่ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการลงทุนก่อน ให้ก่อนให้ก่อนเมื่อให้ไปแล้ว เขาถึงเห็นคุณค่าของเราเวลาเราทำงานก็เหมือนกันครับสัมภาษณ์คนสำเร็จและคนที่เป็นคนสำเร็จแล้วเนี่ย เวลาเป็นพนักงานเงินเดือน เขาทำงานเกินเงินเดือน พอทำงานเกินเงินเดือนก็แสดงว่าไอ้น้องคนนี้ขยันน้องคนนี้ขยันก็แสดงว่าเก่งกว่าคนอื่นแล้วขยันกว่าคนอื่นหัวหน้าจึงเห็นโอกาสเขาว่าคนนี้เขาขยันเลยได้ให้โอกาสน้องคนนี้มากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นคนที่ให้มากกว่าคนอื่นเขาจะได้มากกว่าคนอื่น แต่น้องคนนี้เป็นไงครับขอก่อนไงขอขอขอเรากะจะช่วยเขาให้เขาฟรีให้เขาให้โอกาสเขาฟรีแต่กลายเป็นว่า หาว่าเรา หลอกใช้เขาอะ เพราะฉะนั้น หลายคนครับเราอยากพัฒนาตัวเองเรามีความสามารถมีความเก่งกาจแต่ ขาด mindset แล้วหลายคนไม่รู้ตัวด้วยว่า ขาดอะไรตรงไหนดังนั้น เลยจะต้องเรียนรู้เรื่อง mindset สำคัญครับ การที่ประสบความสำเร็จจะต้องมี mindset พอสมควรเลยเช่นเราอยากลดน้ำหนักทำไมวันที่สามตัดสินใจที่จะเลิกน้ำหนักลดน้ำหนักแล้วเนี่ย ทำไมถึงลดไม่ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไม่ได้ เพราะว่า mindset สำคัญเลย องค์ประกอบสู่ความสำเร็จไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวมันอยู่ที่การตัดสินใจหรือการเลือกที่ถูกต้องเลือกในนี้เราไม่เคยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นผู้ให้ก่อน ถูกคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างบอกว่าถูกหลอกเราก็จะเชื่อคุณพ่อคุณแม่เพราะเขาเป็นห่วงเราแต่คุณพ่อคุณแม่ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จและติดจรวดนะ นี่มีปัญหาเลย มีหลายอย่างครับเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดเรื่องนี้ก็คือเราต้องเรียนรู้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 กับคนสำเร็จแล้วเข้าใจกระบวนการถ้าไม่เข้าใจนี่คือกระบวนการสำคัญมากๆเลยถ้าไม่เข้าใจเป็นไงเธอจะไม่มีโอกาสเป็นพิธีกรตลอดชีวิตก็ได้เพราะเธอคิดว่าถูกหลอกตลอดเลยจะช่วยใครจะเก็บเงินจากคนอื่นก่อนเลยทั้งที่ตัวเองยังไม่เก่งเลยอะยังไม่เคยขึ้นเวทีเลยจำสคริปต์ก็จำไม่ได้อะ แล้วเธอจะมีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรที่ไหนไหม คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ให้ก่อนแต่น้องคนนี้ลงทุนด้วยการเอาตัวเองมาเป็นพิธีกรบนเวทีฟรีๆเนี่ยยังต้องเก็บเงินผมเหรอไม่มีถูกไม่มีผิดนะแต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนี่คือกระบวนการที่จะปลดล็อกอีกกุญแจหนึ่งเลยเป็นอย่างไรบ้างครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับผมมีคลิปฟรีอีกสองคลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับตอนที่หนึ่งชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับเพื่อนๆเราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จแต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับอยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้อยากเปิดบริษัทอยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับและคลิปที่สองเป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเรามีสิ่งที่ชอบถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับมันอยู่ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ